นี้พี่กบพามาดูบรรยากาศนะที่สวนเนาะ พี่กบก็ปลูกต้นไม้บางส่วนนะครับอ่าก็เลย มาคาดเอาใบไม้นะฮะตอนนี้ได้ใบไม้เยอะมากเลยนะครับพี่กบจะเอาทำเป็นปุ๋ยหมักใช้ในสวนนะใช้ในสวนทุเรียนด้วยนะครับเป็น เป็นดินปลูกต้นไม้นะครับเดี๋ยวเอาทำเป็นดินปลูกต้นไม้ไปด้วยนะครับเพราะมันเยอะมากๆเลยนะ เนี่ยเพื่อนครับ เนี่ย ใบไม้มันเยอะเยอะมากเลยนะครับเพื่อนครับ ปลูกต้นไม้ทิ้งไว้นานแล้วครับเป็นยี่สิบปีแล้ว ปลูกตั้งแต่ตอนอายุประมาณสามสิบห้า สามสิบหกตอนนั้นนะ แต่มันผ่านไปไวมากเลยนะตอนนี้ก็ต้นไม้ เติบโตมากเลยนะ พื้นที่ตรงนี้ประกบก็ปล่อยเป็นพื้นที่ว่างไว้นะครับอ่าแล้วก็ ก็ นะให้ต้นไม้มันอยู่แล้วก็เอาไว้สำหรับเอาพวกใบไม้พวกอะไรเนี้ยเอามาทำปุ๋ยหมักทำเป็น วัสดุปลูกต้นไม้ต่อไปนะครับอันนี้ก็ นะ ประมาณนี้ เนี่ยได้ใบไม้ เต็มแบบเต็มล็อกที่ไว้นะตรงนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูว่าผมทำที่กั้นนะเก็บต้นไม้เอ่อเก็บใบไม้นะเป็น ที่ได้จากตรงนี้นะครับซึ่งยังไม่หมดนะอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในด้วยเป็นยังไงนะครับเพื่อน คือ มีที่เยอะๆหลายๆท่านนะครับผมว่าเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนที่มีที่เยอะๆนะทำไม่ไหวนะครับ ปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ดีกว่า พี่กบเองก็ ปลูกทิ้งไว้เนี่ยตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ปลูกทิ้งไว้เสร็จแล้วหนึ่งปีประมาณสักหนึ่งปีดูแลพอมันงอกเจริญเติบโตได้เนี่ย พี่กบก็ไปทำงานประจำ ไปทำงานประจำแล้วก็กลับมาดูแลบ้างนิดๆหน่อยๆนะน้ำท่าไม่ได้ลดเลยนะครับเพราะว่าเราปลูกต้นฝน นี่ฮะ เออแล้วก็ไม่ได้ใช้แรงงานอะไรเนาะเพราะเราปลูกทิ้งแล้วทิ้งมาเป็นสิบปี ทิ้งเป็นสิบปีเลย เออ <laughs> นะครับแล้วก็ อ่า โอ้ เออนะ แล้วแล้วสิ่งที่มันมันได้ก็คือคือแบบนี้เพื่อนครับ นี่นะฮะ เนี่ยได้กิ่งกิ่งนี้ก็จะไม่ไม่เผานะครับใบไม้ก็จะเอาเป็นวัสดุปลูกต้นไม้ต่อไปนะทำเป็นพวกดินปลูกต้นไม้ต่อไปกิ่งนี้พี่กบจะสับนะฮะทำเป็น ผสมกับวัสดุปลูกต้นไม้ต่อไปนะครับกับปุ๋ยหมักต่อไปนะฮะ นี่ฮะมัน เติบโตมากๆเลยนะฮะล็อกนี้ก็ อันนี้ก็พยุงนะฮะพยุงนี้สิบเจ็ดปีแล้ว ประมาณสิบเจ็ดปีนะต้น แข่งโตสูงนะแข่งกับพวก นี่ฮะ กับยางนาอันนี้อันนี้พยุงเหมือนกันเพื่อน อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะเกือบเกือบหนึ่งฟุตนะครับ ถือว่า สิบเจ็ดปีนะฮะเท่ากันกับต้นเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันไม่โตนะเพราะว่ามันถูกเบียดด้วยต้นไม้อื่นแล้วตรงนี้เป็นดิน ดินขุดนะดินถม เนี่ยอันนี้ก็ ถือว่าไซส์นี้นะครับใช้ได้นะครับเพื่อนๆครับใช้ได้ นะแต่ว่าโอเคพี่กบไม่ได้ตั้งใจไว้โค่นนะครับเก็บไว้ ยางนาแล้วก็เนี่ยพวก <coughs> นี่ เนี่ยคราดเยอะเลยนะเก็บยังไม่หมดเลยนะครับเพื่อนครับ ยังไม่หมดเลยล็อกนี้ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เอาใช้ประโยชน์อะไรนะตรงนี้ก็ขุดสระนะครับอ่าเอาน้ำไว้ปลูกทุเรียนโซนนู้นนะครับเพื่อนครับโซนนู้นต่อไป เดี๋ยวพี่กบพาไปดูเนาะว่าอ่าเก็บใบไม้จากตรงนี้บริเวณที่ไร่เนี่ยนะครับได้ใบไม้ขนาดไหนอันนี้ยังไม่หมดนะอันนี้ยังเหลืออีกเยอะเลยนะฮะนะครับ เดี๋ยวก็จะทำเป็น ดินปลูกต้นไม้ต่อไปนะฮะนะครับ เนี่ยฮะ ก็อย่างที่พี่กบเล่าให้ฟังนะครับถ้าใครมีที่เหลือๆเยอะๆนะครับอาจจะมีแรงงานไม่พอผมว่า ปลูกไปเถอะนะฮะไม้ถิ่นของตัวเองนะแล้วก็อะไรก็ได้นะไม้ยืนต้นนะครับ ปลูกเป็นป่าไปเลยก็ได้นะครับจัดล็อกปลูกเป็นป่าไปเลยนะครับแล้วก็ได้ผลประโยชน์แบบนี้ครับมันได้ เอามาทำเป็นต่อไปอนาคตเนี่ยนะเรื่องของการปลูกไม้เนี่ยปลูกพืชเนี่ยเกษตรกรนะจะมีความ จำเป็นมากๆเลยคนจะต้องใช้นะครับ วัสดุการปลูกพืชนะครับมากมายไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือเป็นอะไรต่างๆนะฮะที่ได้มาจากพืชนะครับพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรนะคนต้องการน่าต้องการเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็เราปลูกไว้แล้วเราก็เนี่ยหน้าฝนก็ไม่ต้องทำอะไรเนาะหน้าฝนไม่ต้องทำอะไรเลย เอ่อทิ้งไว้แต่พอหน้าแล้งเราก็มาคลาดนะครับมาเก็บคลาดแล้วก็เอามาทำเป็น ประโยชน์นะครับในไร่ของตัวเองหรือต่อไปอาจจะทำเป็นขายก็ได้นะผมว่า เราเอามาทำขายก็ได้เนี่ยเนี่ยบรรยากาศต้นไม้ที่ไร่พี่กบ เนาะ อ่าก็ได้ใช้เวลาว่างๆก็มามาทำนะครับ ส่วนไหนที่เราปลูกทุเรียนเราก็ปลูกไปนะครับเพื่อนๆครับ อ่าแต่ส่วนไหนที่ใครที่แรงงานไม่พอผมว่าเรื่องแรงงานเป็นเรื่องสำคัญนะฮะปัจจัยสำคัญมากๆในการ ทำเกษตร <coughs> โดยเฉพาะเกษตรที่ต้องใช้แรงงานนะครับ อืมพี่กบก็ทำเท่าที่ ที่เราทำได้นะครับอ่าแล้วก็ เนี่ยฮะ จุดนี้ก็ได้ใบไม้เยอะเหมือนกันเพื่อนครับ เดี๋ยวพี่กบพาไปดูเนาะว่าได้ใบไม้ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน นะเก็บได้หมดเลยนะเพื่อนครับ ตรงนี้ก็เก็บได้นะครับนู่นโซนนู้นก็เก็บได้ คือ เกษตรเนี่ยแล้วแต่เนาะแล้วแต่นะครับเพื่อนอาจจะลองไปปรับใช้นะผมว่า ถ้าเรา ทำแบบนี้ก็เราก็ได้ความหลากหลายนะครับพี่กบชอบความหลากหลากหลาย แล้วก็จริงๆพวกนี้ไม่ได้ ลงแรงอะไรเลยนะผมทิ้งไปร่วมๆสิบกว่าปี นะก็ก็เพิ่งกลับมาอยู่นะประมาณสัก เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็โตมาขนาดนี้ซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะจากเมื่อก่อนที่ตรงนี้ไม่มีต้นไม้เลยนะไม่มีต้นไม้ปลูกเลย นะ อืมแล้วตอนนี้มันก็แบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยฮะตรงนี้วัสดุใบไม้ที่พี่กบ เก็บ มากองไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนครับ <coughs> โอ้โหเนี่ยเต็มเลยนะฮะ พี่กบก็ทำ ที่เก็บใบไม้แบบนี้ นี่ฮะ มันได้ใบไม้ครับ เนี่ยได้ขนาดนี้เลยมันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราก็รดน้ำนะ รดน้ำ ใส่พวกจุลินทรีย์อะไรไปด้วยเนาะมันก็น่าจะนะเดี๋ยวอีกหน่อยก็เอามาเป็นพวกวัสดุในการปลูกต้นไม้ต่อไปนะครับ นี่ฮะ ยังมีอีกเยอะเลยนะครับที่เรา เอ่อถ้าเราขยันเนี่ยเราได้ใบไม้เนี่ยได้พวกนี้เยอะนะครับ แล้วก็ เราไม่ได้ซื้อเลยพวก ต่อไปนะเราจะประหยัดต้นทุนนะครับอ่า ทำให้ เรียกว่าการเกษตรของเราในแปลงของเราดินนะสำคัญนะทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ได้จากไหนครับก็ได้จากพวกใบไม้พวกนี้แหละนะครับได้จากอย่างพวกนี้ฮะพวกฟืนพวกอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อย่าเผานะไม่จำเป็นก็อย่าเผานะครับเราก็ สับหรือบดนะฮะเอามาผสมกันได้นะครับ ทำเป็นวัสดุปลูกต้นไม้ต่อไปนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะอู้เยอะมากเลยนะครับยังมีอีกเยอะเลยเพียบเลย ต้นไม้ก็ยังอยู่นะครับเขาก็โตขึ้นทุกปีทุกปี เนาะนี่ครับเพื่อนครับ สิ่งที่ อยากจะนำเสนอเผื่อเป็น สำหรับคนที่มีที่เยอะๆนะขนาดพี่กบมีที่ไม่เยอะพี่กบยังทำเลยนะครับใครที่มีที่เหลือเหลือนะครับแรงงานไม่พอนะผมว่า จัดล็อกเป็นล็อกเลยนะปลูกป่าปลูกไปเลยนะยิ่งที่มีโฉนดนะมีเอกสารสิทธิ์โค่นได้นะครับแต่ว่าเพื่อนเวลาปลูกเนี่ยพี่กบฝากว่าอย่าคิดว่าปลูกเพื่อโค่นนะครับแล้วเราจะ มันเรียกจิตใจเราจะไม่อยากจะทำเพราะว่าต้นไม้มันนานนะครับ พี่กบไม่เคยคิดว่าปลูกต้นไม้เพื่อโค่นนะที่ปลูกทุกวันนี้เพราะไม่ได้เคยคิดว่าเพื่อเอาผลประโยชน์จากมันเลยไม่เคยคิดว่าจะได้ผลประโยชน์จากต้นไม้นี้เลย นะครับแต่ว่าทุกวันนี้มันได้ประโยชน์โดยไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นมีที่เยอะๆเพื่อนครับ แรงงานไม่พอนะ อย่าไปฝืนนะ ผมบอกเลยนะ อย่าไปดัน ถ้าแรงงานไม่พอทำอะไรก็เหนื่อย อย่างนี้เรา เราไม่ต้องนะครับ เรา เราไม่พอเราก็ทิ้งไว้แบบนี้ฮะนะครับ อยากจะเอามาใช้ประโยชน์ตอนไหนก็เอามานะ อันนี้คือสิ่งที่วิธีการคิดของพี่กบนะ นะ เพราะว่ามัน อ่า เนี่ยก็ไม่เสียหายนะครับเพื่อนๆครับ เออเราก็ไม่ได้ทำลายป่า เราเป็นคนหนึ่งที่สร้างบรรยากาศให้สิ่งแวดล้อมด้วย สร้างโลกสร้าง อะไรต่างๆ ไปโดย มันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรฮะ มันอาจจะมองไม่เห็นเป็นตัวผลประโยชน์อะไรชัดเจนนะครับ แต่จริงๆแล้วมันได้นะครับ มันได้ต่อตัวเราได้ต่อ ต่อผู้อื่นด้วยนะครับ เนาะเราเองก็ นะครับ ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ต้นไม้ต้นละบาทเอ้ยต้นละสิบบาท ต้นละห้าบาทเนี่ยเราก็เอามาปลูกแล้วนะครับ ปลูกได้ เนี่ยทำเป็นมุมมองนะครับเผื่อใครที่ ที่มีนะครับพื้นที่นะพอปลูกต้นไม้ได้นะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์นะครับเพื่อนครับ เอ่อเราแรงงานน้อยแรงงานไม่พอนะมันเหนื่อยนะถ้าแรงงานไม่พอนะมัน มันเหนื่อยมากเลยนะถ้าถ้าไปทำอย่างอื่นนะทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยวหรืออะไรเนี่ย มันยากนะครับ อืมเราตรากตรำแบบมาก ๆเลยนะแต่ถ้าเกิดแรงงานเราพอหรือเราชอบนะในการจัดการเรื่องแรงงานอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่พี่กบเองบอกตรงๆว่านะขอ ทำ ตามความชอบ นะ โดยเฉพาะเรื่องบางอย่างมัน ทำงานง่ายนะครับ อืมง่ายแต่อยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับเพื่อนครับ โอเคเนาะวันนี้ขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ